ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผล พอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ ภู่สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะ และวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราดำเนินงานมาครบ หนึ่ง ปีนะคะ เราก็เลยจะมาคุยกันถึงเรื่องร่วมคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกันนะคะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านประสบสินแม้นทิม กรรมการมูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้ชมครับ กระบวนการสหกรณ์เป็นกระบวนการที่ รัฐบาลใช้มาจน ก้าวเข้าสู่หนึ่งทศวรรษของเศรษฐกิจชนบทของประเทศไทย การดำเนินงานธุรกิจของกระบวนการสหกรณ์เนี่ยมีกฎหมายที่ กำหนดหรือตราไว้ในพระราชบัญญัติสหกรณ์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใน ช่วงร้อยปีเนี่ยการเติบโตของกระบวนการสหกรณ์ในปัจจุบันอยากกราบเรียนท่านผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยภาคสหกรณ์จะมีอยู่สองภาคใหญ่ๆด้วยกัน ภาคแรกคือสหกรณ์นอกภาคการเกษตร โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะ มองเห็นที่เป็นรูปธรรมก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ ที่ ทุกส่วนราชการทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านหรือองค์กรที่มีสมาชิกทำงานอยู่เนี่ยก็จัดตั้งกระบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ขึ้น ซึ่งกระบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยจะเป็นบุคลากรที่ มีเงินเดือนประจำแล้วก็มีระบบเงินออมพร้อมกับการบริการสินเชื่อ ส่วนกลุ่มที่สองคือสหกรณ์ภาคการเกษตร ซึ่งสหกรณ์ภาคการเกษตรเนี่ยก็จะมีกลุ่มของอาชีพไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ประมงรวมอยู่ด้วย เป็นการเติบโตในร้อยปีที่ผ่านมาหนึ่งทศวรรษนี่นะครับเราจะพบว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีสหกรณ์อยู่ถึงเกือบ แปดพัน แห่งด้วยกัน ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสหกรณ์นอกภาคการเกษตรอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสหกรณ์ในภาคการเกษตร ในโครงสร้างของการพัฒนาสหกรณ์ ของประเทศไทยเนี่ยเราต้องการที่จะให้มีการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศโดยใช้เป็นกลไกที่เราเรียกว่าสหกรณ์ผลิตสหกรณ์ใช้สหกรณ์บริการ เราต้องยอมรับนะครับว่าการเติบโตของกระบวนการสหกรณ์ที่รัฐบาลใช้เป็นเครื่องมือหรือเป็นกลไกในการพัฒนาเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเรา ผ่านในเรื่องของการรู้จักตนเองมาพอสมควร เราดูจากตัวเลขอัตราการเติบโตก็ตาม ตัวเลขมวลสมาชิกที่มีอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคนก็ตามเนี่ยเราถือว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราได้ผ่านพ้นมาแล้ว ขณะนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา สิ่งที่กระบวนการสหกรณ์ ทั้งนอกภาคการเกษตรและในภาคการเกษตรพัฒนาเนี่ย เราอยากจะจัดกลุ่มให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นก็จะมีอยู่สี่กลุ่มหลักๆของหลักการพัฒนาโดยทั่วไปเรื่องแรกคือเรื่องของการบริหาร การบริหารเป็นสิ่งสำคัญมากเลยเพราะว่าจะต้องทำอย่างไรให้มวลสมาชิกเนี่ยเข้าถึงกลไกภาคสหกรณ์และสิ่งสำคัญที่สุดคือการตัดสินใจเพื่อนำไปสู่การสร้างผลตอบแทนให้กับกระบวนการสหกรณ์ ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะประสบในภาวะปัจจุบันก็คือเรื่องของการจัดการทางการเงินเราพบว่ามีส่วนหนึ่งที่ประสบปัญหาการขาดทุนส่วนหนึ่งประสบปัญหาการกำไรและบางครั้งเราก็แสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสในกระบวนการจัดการทางการเงิน ในเรื่องที่สามก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีบทบาทในอนาคตก็คือเรื่องของด้านการตลาด รัฐบาลพยายามจะใช้กระบวนการสหกรณ์เนี่ยเข้าไปรวบรวมสินค้าภาคการเกษตรรวบรวมการบริการเพื่อเข้าถึงระบบตลาดหรือผู้บริโภคสุดท้ายก็คือยุคของ digital economy ทำยังไงให้ระบบข้อมูลสื่อสารมวลชนเนี่ยเข้าสู่การจัดการในแง่การบริหารเนี่ยผมได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าเรามีความเชื่อมั่นว่ากระบวนการสหกรณ์เนี่ยมีระดับของการบริหารที่มีระบบพอสมควรมีคณะกรรมการการจัดการมีระบบของคณะกรรมการบริหารสหกรณ์มีระบบของการตรวจสอบมีระบบของการเสนองบประจำปีมีระบบของการนำเสนอต่อสมาชิก ซึ่งเป็นเรื่องที่ถือว่ามีการตัดสินใจที่ดีระดับหนึ่งแต่ก็ต้องยอมรับนะครับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมด แปดพัน กว่าแห่งเนี่ยถือว่าอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างต่ำเพราะทั้งหมด บริหารโดยกระบวนการของสหกรณ์ทั้งสิ้นสิ่งที่อยากจะเรียนท่านผู้ชมและวันนี้เราดีใจครับได้รับเกียรติจากท่านประสบสินแม้นทิม ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเงินก็คงอยากจะให้ท่านได้เล่าถึง การจัดการทางการเงินในกระแสปัจจุบันรวมไปถึงปัจจัยที่พอมองเห็นได้ในกระบวนการสหกรณ์ครับ
ครับ คือเราเราต้องมองว่าสหกรณ์เนี่ยตั้งมาแล้วร้อยปี
ครับ
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการของสหกรณ์ในปัจจุบันสู่อนาคตเนี่ย ฝ่ายจัดการเองเนี่ยควรจะให้ความสำคัญเรื่องของข้อมูล ข้อมูลในการบริหารจัดการสหกรณ์ทั้งระบบ นั่นคือส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งข้อมูลในด้านโครงสร้างธุรกิจของสหกรณ์ที่ควรจะต้องมีการบริหารจัดการแล้วก็ต้องมีการติดตามตลอด เพราะฉะนั้นในในสองส่วนเนี่ยทางฝ่ายบริหารจัดการจะต้องมองว่าทุนเราเป็นยังไง ทุนที่เรามาเนี่ยใช้ในการบริหารทุนของตนเองหรือไม่ หรือทุนเรามีต้นทุนขนาดไหน อัตรากี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้แหละจะมองว่าความเพียงพอของเงินทุนเนี่ยเหมาะสมหรือยัง หรือควรจะเพิ่มควรจะเติมยังไง กับอีกส่วนหนึ่งคือการลงทุน เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยก็ต้องมองว่าความต้องการของมวลสมาชิกเนี่ยต้องการอะไร แล้วก็จะต้องลงทุนในด้านไหน ในด้านของสินเชื่อก็ดี ในด้านของซื้อสินค้ามาจำหน่ายก็ดี เพราะฉะนั้นในในสองส่วนของการลงทุนเนี่ยจะนำไปสู่การสร้างรายได้ของสหกรณ์ในอนาคต เพราะฉะนั้นรายได้ของสหกรณ์ในอนาคตอันนี้แหละ ที่จะมองว่าเป็นเป็นตัวแปรหรือเป็น ฐานทางการเงินของสหกรณ์ที่ว่าจะสร้างรายได้หรือคืนรายได้ไปสู่หมู่สมาชิกซึ่งเป็นเจ้าของสหกรณ์อันนี้ก็จะมองถึงความเข้มแข็งหรือความยั่งยืนของสหกรณ์ในในต่อไปนะฮะ
ครับคงจะเรียนท่านผู้ชมนอกเหนือจาก การตัดสินใจในมิติของการบริหารแล้วก็การบริหารทางการเงินที่ท่านประสบสินให้ความสำคัญในเรื่องของทุนการจัดการทุนเพื่อนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับมวลสมาชิกก็คงอยากจะเรียนถามคุณปุ้ยแล้วล่ะในฐานะผู้มีประสบการณ์ในเรื่องของทิศทางทางการตลาดในปัจจุบันครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงการตลาดกับระบบสหกรณ์ก็คงนึกถึงการผลิตก่อนนะคะ การผลิตนำไปสู่การตลาด เพราะสหกรณ์ภาคการเกษตรนะคะ เราเน้นเรื่องของการผลิต อย่างพื้นที่ผักไห่นะคะ การผลิตจะเป็นนาข้าว เพราะฉะนั้นก็จะเป็น วัสดุอุปกรณ์และการผลิตต่างๆที่เกี่ยวกับนานะคะ มาในช่วงภาวะภัยแล้งนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนจากพื้นที่นาเป็นพื้นที่สวน ก็ย่อมหนีไม่พ้นระบบตลาดนะคะ ที่จะส่งเสริมให้การผลิตเนี่ยไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นระบบตลาดเนี่ยที่สหกรณ์ก็ส่งเสริมให้อย่างปลูกข้าวก็เก็บข้าวไว้ทานเอง แล้วก็นำมาจำหน่ายกันในชุมชนนะคะ อย่างพื้นที่สวนนะคะ ก็ปลูกผักนะคะ เป็นผักปลอดภัย แล้วก็ไว้ทานเองในครัวเรือน แล้วก็มาจำหน่ายกันที่ตลาดสดของสหกรณ์ค่ะ ซึ่งสหกรณ์มีทั้งตลาดสด แล้วก็มีทั้งโรงสี ซึ่งล้วนแล้วแต่เกี่ยวเนื่องกับการตลาด ซึ่งนำมาสู่กระบวนการผลิตให้มีความยั่งยืนในอนาคตค่ะ
ครับเรียนท่านผู้ชมครับ ใน รายการร่วมคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกันเนี่ยประเด็นสำคัญในวิธีคิดที่เราจะต้องร่วมกันคิดในโอกาส ครบรอบหนึ่งปีของรายการทางสายใหม่ ผมได้เรียนท่านผู้ชมเพื่อทราบแล้วว่ากลยุทธ์ในการบริหารนับวันจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อ ง่ายต่อการตัดสินใจและทันต่อเหตุการณ์ ในเรื่องของทางการเงินเนี่ยถึงแม้โอกาสทางเศรษฐกิจของแหล่งทุนจะเข้ามามากมายแต่การตัดสินใจเพื่อนำทุนเข้ามาสู่การจัดการทุนก็จะเป็นหัวใจสำคัญในการตัดสินใจเช่นเดียวกันเพื่อนำไปสู่การสร้างผลตอบแทนสมาชิกสุดท้ายระบบตลาดที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมเนื่องจากอาชีพของสมาชิกเปลี่ยนแปลงไปรวมไปถึงเศรษฐกิจของผู้บริโภครสนิยมก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเพราะฉะนั้นโดยมวลรวมแล้วเราต้องร่วมกันคิดในเรื่องของการบริหารร่วมกันคิดในเรื่องของการจัดการทางการเงินร่วมกันคิดในเรื่องของระบบตลาดและ ช่วงทีเด็ดในตอนท้ายของวันนี้เราจะกลับมาดูในเรื่องของการร่วมกันพิชิตเป้าหมายเพื่อร่วมกันเพื่อนำไปสู่การสร้างความมั่นคงให้กับกระบวนการสหกรณ์ครับ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็น แนะนำหรือติดชมรายการตามแฟนเพจที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ และช่วงหน้านะคะ เราจะพบกับร่วมคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกันต่อนะคะ ตอนนี้ขอพักสักครู่ค่ะ
ตราบใด ที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะ ช่วงนี้ช่วงทีเด็ด The Priority ค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันซิว่าการร่วมคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกันจะเป็นอย่างไร
คงต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าการสร้างเป้าหมายร่วมกันจริงๆแล้วเนี่ยก็คือการสร้างบันได เข้าสู่ การพัฒนาตัวเอง บันไดก้าวแรกก็คือการรับรู้แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่าในกระบวนการเศรษฐกิจชนบทโดยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเรา ผ่านมาร้อยปีผมมีความเชื่อมั่นว่าเราพอที่จะ เรียนรู้แล้วก็พัฒนามาด้วยกันอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่กำลังจะตามมาก็เป็นสองเรื่องใหญ่ที่เรากำลังขบคิดกันตลอดเวลาก็คือเรื่องของ การรู้เพื่อการแข่งขัน เราไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เราคืออะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการแข่งขันเศรษฐกิจที่กำลังหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องเนี่ย ผู้แข่งขันทุกคนก็จะหยุดยั้งไม่ได้สุดท้ายคือการที่เราจะต้องรู้เพื่อก่อให้เกิดความมั่นคงเพราะกระบวนการสหกรณ์เนี่ยเป็นเศรษฐกิจของชนบททำอย่างไรเราจะต้องสร้างความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นคือรากฐานของประเทศ ถ้าเรามามองเพื่อให้เห็นความเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าเราจะวางรากฐานการพึ่งพากันเศรษฐกิจของชนบทไทยภายใต้กลไกสหกรณ์เนี่ยเราอยากจะใช้คำว่า first choice service คือก้าวแรกที่เราจะไปสัมผัสมัน สิ่งแรกเลยเราคงต้องให้ความสำคัญกับอุดมการณ์หรือหลักการสหกรณ์ หลักการสหกรณ์เนี่ยมีทั้งบวกและลบในตัวเดียวกัน ที่เป็นบวกก็คือการให้โอกาสผู้ประกอบการที่เราเรียกว่าฝ่ายจัดการหรือกรรมการบริหารหรือมวลสมาชิกนี่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ขณะเดียวกันในเชิงลบก็คือมีข้อกฎหมายที่เป็นเงื่อนไขที่คอยกำกับหรือเราเรียกว่าระเบียบปฏิบัติหรือรวมไปถึงเรื่องของวินัยทางการจัดการเพราะฉะนั้นการสร้างสหกรณ์ที่จะก่อให้เกิดการ มีอุดมการณ์อย่างแท้จริงเนี่ยฝ่ายจัดการจะต้องคำนึงทั้งโอกาสที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องและขอบเขตที่เราจะต้องเดินหน้าเพื่อไม่ให้เสียหายหรือกระทบต่อจุดยืนที่เป็นหลักการอย่างสหกรณ์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเพียง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ในประเทศเนี่ยนะครับมันก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของกระบวนการสหกรณ์พอสมควรนั้นทุกสหกรณ์จะต้องตระหนักและให้ความสำคัญกับ อุดมการณ์อุดมการณ์ในหลักการของสหกรณ์อย่างเป็นรูปธรรมคงต้องกลับมาเรียนเพิ่มเติมจากท่านรองประสบสินว่าในแง่ของสหกรณ์ประสิทธิภาพเนี่ยที่จะเกี่ยวเนื่องกับคำว่าสหกรณ์ผลิตสหกรณ์ใช้สหกรณ์บริการก็คือ สายป่านที่โยงใยมีความเชื่อมโยงกันเนี่ยท่านรองประสบสินมองยังไงครับ
ครับ ตรงนี้เราก็ต้องมองว่าการพัฒนาเนี่ยเกือบร้อยปีแล้ว เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนวิธีคิดหรือการมีส่วนร่วมในการคิด เพราะฉะนั้นตอนนี้ในการพัฒนาเพื่อเกิดให้เกิดการแข่งขันที่มั่นคงและยั่งยืนในอนาคตเนี่ย ฝ่ายกรรมการและฝ่ายบริหารสหกรณ์ต้องให้ความสำคัญกับศูนย์ข้อมูลทางการเงิน เพราะฉะนั้นศูนย์ข้อมูลทางการเงินหรือศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนของแต่ละสหกรณ์ที่จัดตั้งเนี่ย ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นประเด็นที่ว่าจะ ให้เราให้ตัวสหกรณ์เองสมาชิกสหกรณ์เองเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของข้อมูลในการประกอบอาชีพ ความรู้ข้อมูลในเรื่องของสินค้าต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นโอกาสดี ปัจจุบันนี้ในภาคเอกชนก็คือทางกันตนาเนี่ยได้ยื่นมือเข้ามาในภาคสหกรณ์แล้วมาสร้างศูนย์เรียนรู้อเนกประสงค์ให้กับชุมชน
ดูเหมือนว่าเป็นเป็นรูปแบบที่ที่เรียนรู้จากความต้องการบุคคลภายนอกเป็นหลัก
ครับ
เพื่อบ่งบอกทิศทางในการขับเคลื่อนตัวสหกรณ์
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
มันก็อาจอาจจะภายนอกเป็นหลักหรือภายในออกสู่ภายนอกเป็นหลักก็ได้ มันจะมี
สมาชิกก็ได้เรียนรู้ไปด้วย
ครับ มันจะมีสองมิติด้วยกัน หรือชุมชนหรือเยาวชน อันนี้แหละเป็นประเด็นว่าถ้าถ้าต่อไปในอนาคตศูนย์เรียนรู้เนี่ยมันจะโยงไปถึง เยาวชน แล้วก็คนในชุมชน แล้วก็ตัวสมาชิกสหกรณ์ ตรงนี้แหละก็คือจะการสร้างความรู้ความเข้าใจของคนในชุมชนในแต่ละด้าน ไม่ว่าจากการเกษตร อย่างเมื่อกี้บอกสหกรณ์ผักไห่เริ่มมีการปรับเปลี่ยนอาชีพสร้างอาชีพใหม่
ค่ะ
เพราะนั้นสร้างอาชีพใหม่ก็คือการความรู้อาจจะถ่ายทอดจากส่วนกลางมาจากกรุงเทพมาส่วนกลาง หรือจากภูมิภาคคือปราชญ์ต่างๆจากส่วนกลางเข้าไปสู่ คนทั้งประเทศก็ได้ คือการเรียนรู้ในเรื่องของวิชาชีพต่างๆ
ท่านท่านรองกำลังจะมองว่าในเชิงประสิทธิภาพของกระบวนการสหกรณ์เนี่ย คงจะเรียนรู้เฉพาะหน้าที่ที่เกี่ยวเนื่องกับสมาชิกอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้
ต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของโอกาสที่จะไป เติมเต็มให้กับ อนาคต
ครับ กับการแข่งขันด้วยเพราะฉะนั้นในในในส่วนนี้ผมก็มองว่าถ้าบอกว่าสหกรณ์ผลิตผลิตอะไรอ่ะ
กับการแข่งขัน
เพราะฉะนั้นในการผลิตอะไรแต่ละอย่างหรือว่าปลูกผัก
ค่ะ ค่ะ
หรืออย่างมุกปลูกแตงโมเงี้ยจะทำไงให้แตงโมมีคุณภาพแตงโมขายได้ราคา
ค่ะ
ใช้ที่น้อยๆ อันนี้คือต้องมีองค์ความรู้แหละเพราะฉะนั้นตรงนั้นถ้าสหกรณ์ผลิต
ค่ะ
แล้วก็สหกรณ์ใช้หมายความว่าใช้บริโภคในชุมชนเอง หรือใช้บริโภคในท้องถิ่น หรืออีกตัวเพื่อเกิดความยั่งยืนก็มีเครือข่ายสหกรณ์ คือเพื่อสร้างความยั่งยืนก็คือมีการจำหน่ายเชื่อมโยงกันระหว่างสหกรณ์กับสหกรณ์
ค่ะ
ครับแล้วคงกลับมาที่ ท่านผู้จัดการแล้วล่ะ
ค่ะ
ในมิติของคุณภาพล่ะ
ค่ะ
เรามองยังไงในเรื่องของการพึ่งพากันเพื่อก่อให้เกิดการ พัฒนาคุณภาพ
ค่ะ ในเรื่องของการพึ่งพากันนะคะของสมาชิกเนี่ยจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง เพราะอย่างเช่นทางหน่วยงานให้ความรู้มานะคะที่ท่านประสบสินกล่าวถึงเมื่อสักครู่นะคะ แกนนำของสหกรณ์นะคะที่ไปรับองค์ความรู้มาก็ต้องมาขยายผลต่อเพื่อช่วยกันในมวลหมู่สมาชิกนะคะ ไม่ว่าจะการปลูกแตงโมการปลูกผักที่เราได้องค์ความรู้มาเขาเกิดปัญหาอะไร เราก็ต้องมาพูด พูดคุยกันเพื่อนำไปสู่เป้าหมายเรื่องของการผลิต เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยบรรลุผลสำลิดสำลิดผลกันทุกคน ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของพอสำลิดผลแล้วก็คงต้องเป็นเรื่องของระบบตลาดที่ต้องมารองรับ ทุกคนก็ต้องช่วยกันมีตลาดสด เป็นเจ้าของมานำขายก็ต้องแลกเปลี่ยนซื้อขายร่วมกันอันนี้ก็จำเป็นมากค่ะ
ท่านประสบสินมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับในโอกาสรายการทางสายใหม่ครบรอบปีครับ
ครับทางสายใหม่ในอนาคตเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของ เรื่องข้อมูลก็ดี หรือศูนย์กลางการพัฒนาสหกรณ์ก็ดี เพราะฉะนั้นจุดเน้นนี่คือตลาดในภาคสหกรณ์คือต้องให้ความสำคัญตรงนี้ คือมันจะโยงว่ามีตลาดชุมชนกับตลาดของสหกรณ์ด้วย กับเครือข่ายสหกรณ์เพราะฉะนั้นการสร้างตลาดสหกรณ์ในเรื่องของตลาดเกษตรอินทรีย์ก็ดี ไปเชื่อมโยงกับสหกรณ์กับสหกรณ์กับตลาด สหกรณ์กับภาคเอกชน ที่จะนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มของผลผลิตต่างๆ ให้กับกับคนกระบวนการสหกรณ์ครับ
เรียนท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ทางรายการได้หยิบเอา วันครบรอบหนึ่งปี ของทางสายใหม่ซึ่งดำเนินการโดยมูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทยเนี่ยมา สรุปแล้วก็นำเรียนท่านผู้ชม กล่าวโดยสรุปก็คือเรื่องแรกเนี่ยคงเป็นองค์ประกอบหลักของการวางพื้นฐานของการพึ่งพากันของเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้กระบวนการสหกรณ์ ที่รวมไปถึงฝ่ายจัดการคณะกรรมการบริหารสหกรณ์และมวลสมาชิกเนี่ยได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในสี่เรื่องหลักๆด้วยกัน ในเรื่องแรกคือการบริหารเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีที่สุดให้กับสมาชิกตามหลักการสหกรณ์ ประเด็นที่สองคือในภาวะเช่นนี้เนี่ยการบริหารทางการเงินเนี่ยจะเริ่มมามีบทบาทสำคัญในอนาคตอันใกล้ ในประเด็นที่สามก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องกับระบบการตลาดเพราะเราจำเป็นจะต้อง พัฒนาหรือสร้างโอกาสทางสินค้าผู้ผลิตในชนบทซึ่งเป็นสมาชิกของสหกรณ์สุดท้ายคือ Digital Economy เนี่ยเป็นพรมแดนที่เราอยากจะเรียกว่าเป็นศูนย์รวมของเทคโนโลยีและการสื่อสารที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนนำไปสู่การจัดการทั้งสี่เรื่องก็จะเป็นปัจจัยพื้นฐานของการพึ่งพากันในกระบวนการเศรษฐกิจชนบทไทยขณะเดียวกันเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในหนึ่งทศวรรษของภาคสหกรณ์ไทยซึ่งเป็นฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องยืนอยู่บนหลักการสามหลักการด้วยกันหลักการแรกคือหลักการอุดมการณ์ของกระบวนการสหกรณ์ซึ่งเราเดินหน้ามาถึงหนึ่งทศวรรษหรือประมาณร้อยปีประเด็นที่สองเนี่ยเราต้องเดินอยู่บนหลักของประสิทธิภาพก็คือการเรียนรู้จากบุคคลภายนอกการเรียนรู้จากภายในเพื่อก่อให้เกิดผลทางการพัฒนาไปสู่มวลรวมของชนบทให้ได้สุดท้ายคือหลักของคุณภาพที่เราจำเป็นจะต้อง พัฒนาคุณภาพไปด้วยกันครับร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกันขอขอบพระคุณครับ
เสียดายนะคะ วันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะคะ ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านประสบสินแม้นทิมนะคะ กรรมการมูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทยที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ และขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการ ข้าวเพื่อสุขภาพ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวอ่อนหวาน จากสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด เค ยู Beef เนื้อโคขุน เนื้อโคไทยคุณภาพสูง จากสหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จำกัด เสริมสร้างธุรกิจเติมเต็มบำนาญชีวิตเกษตรกรไทย บริษัทประกันชีวิตหนึ่งเดียวของขบวนการสหกรณ์ไทย บริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมหาชน นวัตกรรมเครื่องจักรกลการเกษตร เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มคุณภาพ ทดแทนแรงงานคน จากบริษัท ไอ อี เครื่องจักรกลการเกษตรจำกัด คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการทางสายใหม่ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel หรือคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังผ่านแฟนเพจ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน วันนี้ต้องอำลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภค